สวัสดีครับวันนี้นะครับนงอยู่ที่ Top Market Place นะครับและตอนนี้เลิกกองถ่ายเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับบ้านด้วยนะฮะแต่กลับกับใครนะฮะนี่ครับ Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้าหัวฉีดนี่ไงฮะ
พี่โหน่งพี่โหน่งลืมอะไรเปล่าคะ
โอ้โหดูลืมได้ไงเนี่ยผักปลอดสารพิษของพี่เนี่ยซื้อไปฝากครอบครัว
แล้วทำไมพี่โหน่งถึงชอบกินผักปลอดสารพิษล่ะ
โอ้โหอย่าว่าแต่ผักปลอดสารพิษเลยนี่มอเตอร์ไซค์พี่ยังเลือก Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้าหัวฉีดนี่ขับไปไหนมาไหนสบายใจเพราะว่าพี่เป็นคนรักครอบครัวรักโลกแล้วก็รักธรรมชาติ
หนูรักอิจฉาลูกเมียพี่จังเลยอ่ะ
โอ้โหไม่ต้องอิจฉาเมียพี่หรอกเมียพี่ตายไปแล้ว
พี่โหน่งคะโทษนะคะ ไม่ทราบว่ารู้จักร้าน Home Cooking ป่ะคะ
โอ้ยตายแล้วอยู่ติดกับบ้านพี่เลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
แฟนหนูรออยู่ตรงนั้นพอดีเลยอะค่ะ
นี่นี่นี่ยืนตรงนี้นะเออเอองั้นงั้นงั้นให้แฟนมารับแล้วกันพอดีพี่มีธุระพอดีเมียพี่ฟื้นแล้วอ่ะเอาผักมา
Yamaha Mio หนึ่งร้อยสิบห้า หัวฉีดใหม่